สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เริ่มกินโต๊ะจีนแล้วนะคะนี่ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้คุณแม่ดอกรักนะคะ ใส่ชุดสวยมากเลยนะคะ ใส่ชุดต้อนรับ กินโต๊ะจีนวันเกิดน้องวัดนะคะ
ในวันนี้ครับ
อันนี้ป้าแพรของเรานะคะ แม่ดอกรักนะคะ ใส่ชุดสวยมากเลยนะคะ ต้อนรับวันเกิดน้องวัดของเรานะคะ น้องพลายวัดนะคะ โต๊ะนี้มีกี่เชือกสี่เชือกนะคะ มีคุณสี่เชือกค่ะอ่ะหมอในโต๊ะนี้มีสี่เชือกโต๊ะนึงต่างหากโต๊ะนึงมีสองเชือกเราจัดมีสองโต๊ะจีนนะคะ
รวมแล้วก็เป็นหกเชือก
บอกถ่ายคลิป
มากกว่านี้อาหาร
โต๊ะนั้นมีคุณแม่จอยกับยายทวดนะคะ แม่น้องทรงสดิษฐ์แม่น้องวัด
กินสองโต๊ะเลยนะครับ
เป็นเวลาอิ่มสีทำไม
อันนี้ก็มีสี่เชือก
นี่มีคุณ
อันนี้ก็มีสองเชือกนะครับเพราะว่า
ทางน้ำฝนนะคะ มาร่วมกินโต๊ะจีนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ
มีธุระนะครับธุระด่วนนะครับ
กินดูใกล้ๆนะคะ
ไม่ได้พามานะครับ
มาดูป้าแพรวันนี้กินอะไรนะคะวัดป้าแพรของเรานะคะป้าแพรกินเลือกกินอะไร กินแตงกวานะคะ <laughs> เจ้าของเจ้าของเจ้าภาพนะคะ เดิน เจ้าของเจ้าภาพนะคะ เดินเกลี้ยวไปเกลี้ยวมานะคะโอ้ดูกินแล้วก็มาถูแม่ดอกรักโอป้าแพรของเราอีกแล้วโอ้กินแล้วเขามาหาป้าแพรกับแม่ดอกรักเลยนะคะเนี่ยดูมาป้อนแม่ดอกรักเอาข้าวโพดป้อนแม่ดอกรักนะคะ
ขอบคุณสุดที่ถ่ายรูปครับตามไปใส่เหรอ
อืมกินอะไร น้องวัดกินมะม่วง
มันดึงออกเลยเฮ้ยไงมันยังไม่ดึงออกเลย
ดูเดินไปเดินมาแล้วก็ไปจับปากป้าแพร
ทำไมทำไมวันนี้พ่อต้องคำรอจังครับ ครับครับ
นี่รอเท่านี้เมื่อวานรอกันนี่
<laughs> รอทุกวันเลยคุณพ่อ ไม่มีวันไหนว่าคุณพ่อจะไม่รอ
โอ้ แม่แม่ดอกรักไงอยากกินมะม่วงมาละ
ไหน
ทองเนื้อคนทองมันจะเป็นมัน
อ๋อ กินมะม่วงนะคะ เพราะว่าคนท้องจะ กินของเปรี้ยวๆนะคะ
มันหายขึ้นหน่อยว่ากันแหงของเจ้าว่าสูงเลยแถวเนี่ยพอคนกันแหงเนาะ
โอ้คนเจ้ามันนะ
ดูกินอย่างอร่อยนะคะนี่
ฮะ คนเจ้ามันนะคนคนมันบ้างอาจารย์
เนาะ พวกก็วางสั่น ว่าตอนที่ปลมันหน่อยนี่เลย
ดูพายวัดวุ่นไปนู้นอีกแล้วนะ
เออ
เป็นทองมันเกิดทำไม
โอ
เออ้
ยบงขวางขวางแม่ขวางป่าแพร่เลยเนี่ย
ก็ตื่นเลยวะ มันอยากขนาดครับโอ้
ดู ดู ขวางหน้าขวางหลังเลยบ่ให้
ทำอะไรก็เกรงใจขาไหนป้าแพรมาเด้อ้
เอ ย
ในบ้าน
เจ้าของถิ่นเนาะเจ้าของงานเนาะ
แม่ไปไปหาเลยแม่เนี่ย
<laughs> แม่กินตรงโน้นกับคุณยายทวดไม่ไปนะคะ มาหาป้าแพรกับแม่ดอกรักของเราอยู่ตรงนี้น้องพายวัน วันนี้แม่ดอกรักใส่ชุดสวยมากเลยวันนี้นะคะ ชุดสีชมพู สวยมากเลยค่ะ วันนี้แต่งชุดเต็มที่เลย
นี่ว่าห้องยายหำนางนางที่มันสูงมาแล้ว แต่มันยืดเสียบกันเถียกับว่าลืมกันเห็น
วันนี้ มาต้อนรับ
เออมันยาวมันได้
จัดวันเกิด
ต่ำต่ำต่ำกว่าอีแพ้เลยนี่ถ้าอีแพ้มาเทียบต่ำกว่าอีแพ้เลย
น้องวัดน้องพายวัดของเรานะคะ วันนี้นะคะ
เนี่ยจริงอ่ะ
ดูกินอย่างอร่อยเลยน้องช้างของเราดูแม่ดอกรักกินอะไรวันนี้นะคะ
แพ้สูงกว่า
อาหารโปรดแม่ดอกรักมีอะไรบ้างวันนี้
ยายยายมันเนี่ย
มันเผา ป้าแพรล่ะกินอะไรวันนี้
ฮะ
ไปหากินแตงโม
ทำไมไม่รู้จักแม่เลยวันนี้เลย
เงินยายสำคัญ ยายทองละทางน้ำผล มันพูดที่พังนะเอาคนเนาะ กินยุ่งด้วยคนยกคนตัวเนี่ยคนก็ว่ามันเลือกคือกันพวงลายเลือก
อืม กินแตงโมนะคะ
เออคือหมูกินหมูลายก็อยากกินน้ำพริกปลาร้าเนาะพริกกะปิ
กินก่อยไรก็อยากกินปลาเด็ก
เอออีนี่เลยเนาะ
แปลกนะคะ
เออ
ดู
ก่อนกินตอนนี้ก็อยากกิน
น้องวัดนะคะแม่ตัวเองคุณยายนะคะ ไม่ไปหานะคะ มาอยู่กับแม่ดอกรักกับป้าเพ
โอ้ยแม่ก็สวยมัน
เอ อ
เฮ้ยก็สวย
สูตลอดอยู่แล้วขาสูงอยู่แล้วมีคนมาสูงอยู่นี่นี่นี่
แค่ก็สวยแค่ธรรมดาไปนะ โอ้ ก็ทุกแท้มัน
โอ้ย อารมณ์ดีเถอะ
อารมณ์ดีกินแล้วก็ต้องถู
น้ำมันแล้วก็เปียกขึ้นเราอยู่
มาเลยเป่าที่ใส่เนาะ
แล้วมันให้มันเป่าดินมันก็เป่าดิน
ก็ขี่ตัวเดียวขึ้นมาสูงสบายใจคำว่ามันเป็นน้ำขาหรือเปล่า เออขี่ตัวเดียวมาสูงเลย
มันกาแล้วกามันจุ่มมันดับมันกาแล้วก็เปิดก่อนเนาะ
ดูน้องวัดนะคะนี่
บอกว่าว่ามาสูงแค่วะ
ไม่ไปไหนเลยมาเกี่ยวแต่
เอ้ยว่าอีเหมยมาเสีย
มันจุ่มแล้วทั้งนี้
เกี่ยวแต่ป้าแพรนะคะ
มานี่เลยมานี่เลย
วัดอิ่มแล้วน้องวัด น้องวัดอิ่มแล้วน้องวัด เดินมาแล้ว
เออ
ดู
เดินไป
เตียงเล็ก
<laughs> เดินไปเดินมา
ไปแม่ เออเชือกกี่ฮักก่อน
เดิน
เป็นเตียงเลย
เลย
เดินเดินไปแล้วเดินไปพักผ่อนแล้ว
เออหาอีเหมยไป
อ่า น้องวัดทำไมไม่ไปอยู่กับแม่น้องวัด อะ
เฮ้ย
ไม่ไปนะคะไม่ไปอยู่กับแม่ดอกรักกับป้าแพร
ชอบปลาเปีย
โอ้ยชอบป้าแพรแม่ดอกรักมากเลย
เคยเคยได้กินนมปลาแปรทีนึง
อืม
ดีใจ
ป้าแม่ก็คุณยายทวดนะน้องวัด
เออไปหาแม่ไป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 
ดูทรงเขาจะผอม
ไปเลย
น้องจะผอมนะครับทรงทรงเขาจะดูสูงครับ
ดูเขา จับปากแม่ดอกรักจับปากป้าแพรนะคะนี่
กัดดอก
ฝั่งทางโน้นเตียงโต๊ะกินข้างโน้นจะมีสองเชือกนะคะ ยายทวดกับ แม่จอย ฝั่งนี้จะมีสี่เชือก มีฝั่ง แม่น้ำฝนแล้วก็แม่ดอกรักแล้วก็ป้าแพรแล้วก็น้องพายวัด พายวัดไม่ยอมไปหาคุณแม่เลยนะคะนี่
หลายอย่างเลยหลายกันเลย
มาอยู่กับแม่ดอกรักกับป้าแพรเลย
แม่นะแม่นะแม่
เออ
ตักหมดเลย ครับ
มาเติมนี่อันเหมาตู
อร่อยนะกินกับคนอื่นกินกับแม่กับยายตัวเองไม่ไม่ไม่ค่อยชอบกินนะครับ
มาเติมอาซาตู
แต่อยากมาเป็นลูกประเพบ่นี่
อืม
มาดูทำน้องอาร์ตดูทำดิ
เออทำนะคะ เขาทำเหมือนแม่ของตัวเองเลยนะ แม่ตัวเองยังไม่ใกล้ชิดขนาดนี้นะนี่
แม่ตัวเองยังไม่กล้า
ไม่กล้าเข้าใกล้นะ แต่ป้าแพรกับแม่ดอกรัก
บอกว่า หลายรอบแล้วเนี่ย
อยู่อย่างสบายนะคะน้องวัดนี่เหมือนกับ แม่ของตัวเองเลย เอ้ย เพราะแม่ดอกรักเป็นช้างที่ใจดีมากนะคะ อบอ้อมอารีนะคะรักช้างทุกเชือกนะคะช้างเด็กนะคะทุกเชือกนะคะ ป้าแพรเราก็เหมือนกันนะคะ ดูน้องวัดเขารักป้าแพรกับแม่ดอกรักมากเลยนะคะนี่เหมือนกับ
ถึงเตียงพ่อกู เตียง
แม่ของตัวเองเลยนะคะนี่
นี่ก็จะแต่งตัวมา น้องเองนะครับอ้วนจุมุก มาคุยมาคุยได้นะครับได้นะครับมา ให้ความมันเกิดให้พลายวัดได้นะครับผม
แม่ดอกรักจะชอบมันเผามากนะคะ มันเผาแม่ดอกรักจะชอบกินมากเลย
แบบมองเฟ้เลยวะ
อุ้ยแบบมองตกลูก เนี่ยนี่ ไม่ค่อยชอบกินมะม่วงนะครับ มันส้ม โต๊ะนู้นยืนนิ่งมากครับโต๊ะนี้เดินไปเดินมา
เด็กกวนหน้าห้านเขาว่า
ปาด
เด็กกวนหน้าห้าน
ถ้ามีหมอลำก็น่าจะเต้นเลยนะครับดูทรงแล้ว
ทั้งเรื่องมันบกกันล่ะ ทางบ้านไทยทางบ้านทะเลมันบกกันล่ะ แล้วผมไปว่ามันนี่ผมแบบไปสื่อพักกันยังเห็นมันบกกันกันลงมา น่าจะเหมือนไปสื่อของมากับเจ้าสู้กัน
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
มีมาพูดมาคุยได้นะครับนะครับ
กดไลค์กดติดตามช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักนะคะเป็นกำลังใจให้
ไปขายบัตรได้นะครับผม
พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ